ยังไม่มีอะไรโยมนภาพรโยมชูชาติ ปวารณาถวายที่ดิน หลวงพ่อก็บอกว่ามาดูสถานที่หน่อย ใต้ต้นสะเดาเพราะว่าอะไรเพราะว่าแถบนี้ยังไม่มีอะไร มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งแล้วต้นสะเดาเนี่ย ร่มที่สุด ก็ไปนั่งดูสถานที่ตรงนั้น นะเป็นครั้งแรกที่ท่านมา หลวงพ่อท่านบอกว่าอยากจะสร้าง กุฏิบ้างสร้างศาลาบ้าง แล้วเป็นสุขพิญญา ท่านตั้งชื่อว่าสุขพิญญา คือการปฏิบัติ สุขาปฏิปทาขิปปาพิญญาคือการปฏิบัติ ที่ไม่ทรมานตัวเองก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ที่ท่านว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือการปฏิบัติไม่ทรมานตัวเองเกินไป อันที่สองคือทุกขาปฏิปทาขิปปาพิญญา คือการปฏิบัติอย่างยิ่งยวด อดหลับอดนอน อดอาหาร ก็เรียกปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจังก็สามารถที่จะ บรรลุธรรมได้ แต่หลวงพ่อท่านว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเอาพอดีพอดีคือทางสายกลางท่านจึงว่า สุขาปฏิปทาขิปปาพิญญา เดินจงกรมนั่งสมาธิให้พอเหมาะ แต่เราก็สามารถที่จะ เข้าใจในอาจในธรรมสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ ท่านจึงตั้งชื่อ ครั้งแรกที่ท่านมาวาง ศิลาฤกษ์ที่วัดศรีรัตนธรรมารามเรียกว่าสุขพิญญาหมายถึงว่าปฏิบัติเพื่อ พอดีพอดีทางสายกลางแต่ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ท่านว่าอย่างนั้น เราจะสร้างศาลาตรงนี้สร้าง กุฏิพระตรงนี้สร้างอะไรต่อไปตรงนี้จะเป็นนั่นเป็นนี่ท่านชี้ไว้ แต่พระอาจารย์มองเข้ามาตรงนี้ ยังเป็นบ่อปลายังเป็นต้น มะขามเทศยังเป็นป่า ก็คิดในใจตอนนั้นว่าจะจะเป็นไปได้เหรอเพราะว่า มันยังไม่มีอะไร แต่ตักจากวันนั้นมาถึงวันนี้ ประมาณสักสิบปี วัดศรีรัตนธรรมารามก็เป็น วัดที่สำคัญขึ้นมาอีกวัดหนึ่ง คำว่าสำคัญขึ้นมาคือหมายถึงว่าเป็นที่ประพฤติปฏิบัติของฆราวาสญาติโยม มีผู้มาปฏิบัติสมาธิมีผู้ศรัทธาเลื่อมใสในการที่จะปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก ซึ่งอันนี้ก็เป็น ความตั้งใจอย่างหนึ่งของหลวงพ่อที่ท่านได้สร้างวัดนี้ขึ้นมา เห็นได้ว่าในงานพิธีการต่างๆและแม้กระทั่งการประพฤติปฏิบัติก็มีฆราวาสญาติโยม มาร่วมในการปฏิบัติกันเป็นจำนวนมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลวงปู่มั่น ครั้งแรกที่ท่านได้ สมาธิ คือตอนเด็ก ไปวัดกับเพื่อน จากที่เราบริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีไม่รู้จักคำว่าพุทโธ แต่ว่านั่งเพื่อนเขาก็ต่อมนต์กันไปกับพระอาจารย์กงมาแต่ท่านไม่รู้จัก การต่อมนต์ไม่รู้จักการสวดมนต์แค่นึกในใจว่าไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นคำหนึ่งที่ทำให้จิตสงบหมายถึงว่าคำว่าไม่มาอีกแล้วเนี่ยจากอารมณ์ที่มันกำลังฟุ้งซ่านทำให้จิตสงบ พอจิตสงบจิตก็เป็นหนึ่งจิตเป็นหนึ่งท่านก็รู้รู้ซึ้งถึงความสงบนึกในใจตอนนั้นท่านว่า ความสงบหรือว่าคุณของพระศาสนาเนี่ยมีถึงเพียงนี้เชียวหรือเพราะไม่เคยเจอความสงบอย่างนี้มาก่อน เปรียบเสมือนมนุษย์เราเนี่ย คนเราปกติเรามีเงินสูงสุดพันบาทหมื่นบาทอันนี้สมมตินะพระอาจารย์สมมติให้ฟัง เรามีเงิน พันบาทหมื่นบาทเนี่ยคือสูงสุดในชีวิตแล้วที่เก็บมาได้ เก็บมาหมื่นหนึ่งก็เอาหายไปบางครั้งได้มีร้อยหนึ่งมีสี่สิบบาทมีห้าสิบบาทในกระเป๋าตลอดชีวิตมีแค่นั้นหาหามากกว่านั้นไม่ได้ละ แต่วันในวันหนึ่งเนี่ยเราได้มา ล้านหนึ่ง ความปิติความสุขจากการได้เงินล้านอันนั้นมาเนี่ยมัน มันอธิบายไม่ถูกจากที่เคยได้แค่พันเดียว ร้อยเดียวหมื่นหนึ่งเนี่ยแต่ได้เป็นล้านเนี่ยมันอธิบายไม่ถูก หมายว่าจิตของเราเนี่ยไม่เคยได้รับความสุข จากอย่างอื่นเลย แต่ว่าได้รับความสุขจากความสงบจากการฝึกจิตคำว่าไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วท่านจะว่านี่คือความสงบที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน เป็นความสุขที่มันละเอียดลึกซึ้งที่นอกเหนือจากการได้ขนมได้สิ่งของอะไรต่างๆที่เข้ามา ท่านจะว่านี่คือคุณของพระศาสนาเนี่ยไม่ถึงเพียงนี้เชียวหรือทำอย่างนั้น ตอนนั้นก็คุ้นคิดในใจว่าจะทำยังไงให้ นำความสุขความสงบที่เกิดจากการฝึกจิตหรือว่าสมาธิอันนี้ให้กับประชาชนก็ไปถามหลวงปู่กงมาหลวงปู่กงมายิ่งให้กำลังใจไปใหญ่ทีเนี้ย บอกว่า คนเข้ามานั่งสมาธิสิบยี่สิบปีไม่ได้เหมือนวิริยังวิริยังมานั่งสมาธิแค่นี้ได้ได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา ทีนี้กลับตัวกลับใจใหม่ฝึกหัดพัฒนาตัวเองศึกษาปฏิบัติกับหลวงปู่กงมา พอศึกษาปฏิบัติกับหลวงปู่กงมาเป็นสามเณร ก็ไปศึกษากับหลวงปู่มั่น ที่เป็นบุรพาจารย์สายวิปัสสนาธุระ เพื่อที่จะ ฝึกฝนฝึกหัดพัฒนาตัวเองทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติท่านว่าอยู่กับหลวงปู่กงมาก็ได้แนวทางในการปฏิบัติเป็นอันมาก ไปอยู่กับหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นก็สอนวิธีการฝึกฝนฝึกหัดพัฒนาจิตอย่างละเอียดลึกซึ้ง ท่านจึงถามหลวงปู่มั่นบอกว่า ถ้าเกิดผมจะเอาสมาธิไปสอนให้กับประชาชนเนี่ยสามารถทำได้ไหม เพราะว่าสมาธิก็มีทั้งขั้นต้นมีขั้นกลางขั้นสูงขั้นละเอียด เพราะว่า ประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดจะไปสอนวิปัสสนา การหลุดพ้นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปล่อยวางเข้าป่าประพฤติปฏิบัติก็มีคนเป็นอันน้อยที่จะเข้าถึงคือหมายถึงว่าเรายังมีหน้าที่การงานมีอาชีพ สามารถที่จะยังสามารถที่ยังดำรงที่จะ เป็น คนโดยทั่วไปที่ไม่ใช่นักบวชที่จะสละเกิดนิพพิทาญาณเกิดความหลุดพ้นต่างๆออกไปได้ หลวงปู่มั่นบอกว่า วิริยังสามารถทำได้แต่วิริยังต้องเอาสมาธิขั้นพื้นฐานเนี่ยไปสอนให้กับประชาชน เพราะว่าอะไรเพราะว่าสมาธิขั้นพื้นฐานเนี่ยจะช่วยในการที่จะส่งเสริมความสงบ หรือความสุขของประชาชนในขั้นพื้นฐาน ส่วนว่าใครที่จะมีบุญวาสนา ในการที่จะพัฒนาจิตของตัวเองให้สูงขึ้นไปจนเจริญวิปัสสนาก็เป็นเหตุปัจจัยของแต่ละบุคคลไปแต่ว่าสมาธิขั้นพื้นฐานเนี่ยเป็นสมาธิที่สำคัญและสามารถที่จะ ทำให้คนนั้นมีความสุขได้เป็นครูก็เป็นครูที่มีความสุขเป็นพ่อก็เป็นพ่อที่มีความสุขเป็นแม่ก็เป็นแม่ที่มีความสุข เป็นลูกก็เป็นลูกที่มีความสุขทำอาชีพหน้าที่การงานอะไรก็สามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุนในความเป็นมนุษย์ของเราให้สมบูรณ์และมีความสุขได้ ท่านฟังคำหลวงปู่มั่นอย่างนั้น ท่านจึงบอกตอนที่ท่าน พาพระอาจารย์ไป ตามวัดท่านที่ท่านเคยอยู่ที่สกลนครพาไปวัดป่าบ้านหนองผือบ้าง ไปบ้านนามนบ้างไปวัดป่าบ้านโคกบ้างไปวัดป่าบ้านห้วยแคนบ้างท่านพาไป แล้วมีวัดหนึ่ง ท่านพาไปที่วัดบ้านนาศรีนวล ท่านบอกว่าแกรู้ไหมว่าสถานที่ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสถาบันพลังจิตตานุภาพ คือหมายถึงว่าท่านถามหลวงปู่ว่า จะเอาสมาธิไปสอนให้กับประชาชนเนี่ยทำได้ไหมหลวงปู่บอกว่าทำได้ต้องเอาสมาธิขั้นพื้นฐานไปสอนให้กับประชาชนเขาถึงจะสามารถเข้าถึงได้ เปรียบเสมือน คนปรุงอาหารเนี่ย โยมปรุง สอนโยมทำส้มตำสอนโยมทำ ผัดกะเพราอย่างเงี้ยสอนวิธีการ และโยมก็หาเครื่องปรุงมาปรุงมาผัดกะเพรามาส้มตำแล้วเราได้ชิมเรารู้เลยว่า ส้มตำรสชาติยังไงผัดกะเพราที่สอนเนี่ยรสชาติยังไง แต่ถ้าเกิดเอาเรื่อง ล็อบสเตอร์เอาปูอลาสก้ามาสอนให้คนอย่างเงี้ย คนก็เข้าถึงยากก็มีคนที่เข้าถึงคือคนที่สามารถที่จะมีกำลังซื้อได้แต่ว่า คนทั่วไปก็เข้าถึงได้ยากเพราะว่าไม่ได้หาจาก จากทั่วๆไปได้อันนี้สมมุติพระอาจารย์สมมุติให้ฟังหลวงพ่อจึงเปรียบเทียบว่าสมาธิขั้นพื้นฐานหมายความว่า เมื่อสอนทฤษฎีวิธีการปฏิบัติ แล้วเราก็ปฏิบัติพอปฏิบัติแล้วได้ลิ้มรสหรือว่าได้สัมผัสกับผลจากการปฏิบัตินั้นก็สามารถทำให้คนเข้าถึงแนวทางการปฏิบัติและมีกำลังใจในการปฏิบัติยิ่งๆขึ้นไปได้อันนี้คือสมาธิขั้นพื้นฐาน แทนว่า บ้านนาศรีนวลเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของสถาบันพลังจิตตานุภาพพอหลวงปู่มั่นบอกว่าวิยังต้องเอาสมาธิขั้นพื้นฐานไปสอนให้กับประชาชน ประชาชนจะเข้าถึงในสมาธิขั้นพื้นฐานนี้ได้ ท่านก็เลย คิดว่าสมาธิพื้นฐานนี่แหละจะเป็น ส่วนสำคัญในการสอนให้กับประชาชนคือการปฏิบัติสมถกรรมฐาน ท่านว่าบ้านนาศรีนวลเนี่ยถามหลวงปู่เพราะว่าเคยไปอยู่กับหลวงปู่มั่นสองต่อสองที่นั่น หลวงปู่มั่น อยู่พักปฏิบัติที่นั่นแต่ก่อนตรงนั้นเนี่ยเป็นวัดร้างไม่มีพระอยู่แต่ว่ามีกุฏิอยู่ ไปอยู่กับหลวงปู่แล้ว หลวงปู่มั่นก็อาพาธ อยู่ปฏิบัติหลวงปู่แล้วหลวงปู่มั่นอาพาธท่านล็อกกลอนข้างในเอาไว้ ท่านลุกไม่ได้ ได้ยินแต่เสียงพอไปเคาะไปไปเคาะกุฏิเนี่ยได้ยินแต่เสียงหลวงปู่อยู่ข้างใน บอกว่าเราลุกไม่ได้ลุกไม่ได้หลวงพ่อทำยังไงงัดเข้าไปนะประตูก็งัดไม่ได้ ก็ไปเห็นหน้าต่างมันแง้มอยู่ ก็ใช้ไม้เนี่ยมาพาดพาดหน้าต่างแล้วก็ปีนขึ้นไป เข้าไปหาหลวงปู่มั่น พอไปหาหลวงปู่ปะถากหลวงปู่บอกว่าท่านลุกไม่ได้ ภาษาอีสานท่านเรียกว่าขามันเป็นร่อยเป็นร่อย เขาเรียกว่าขาอ่อนแรงถ้าเกิดภาษาไทยเขาเรียกว่าขาอ่อนแรงไม่สามารถที่จะขยับได้ ก็เลยขอหลวงปู่บอกว่ามาขอมาอยู่จำวัดกับหลวงปู่แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่มั่นอนุญาตให้มาจำวัดในห้องกับท่านเวลาท่านจะลุกหรือว่าทำธุระอะไรก็จะสะดวก ทีนี้พอจำวัดกับหลวงปู่ไป หลวงปู่นั่งสมาธิ หลวงพ่อท่านบอกว่าท่านก็ปวดเบาจะไปเข้าห้องน้ำ กุฏิ ภาคอีสานเนี่ยเขาเอาไม้ไผ่เอาไม้เนี่ยมา มาทำเป็นพื้น ลุกไปเข้าห้องน้ำตั้งว่าตอนนั้นเราก็เดินเบาที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้ว เพื่อไม่ให้รบกวนหลวงปู่ แต่ว่าไม้มันก็ยังไป เวลาเดินไปย่ำไม้มันเสียดสีกันดังแอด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 เนี่ย พอตอนเช้ามาหลวงปู่มั่นบอกว่าวิริยัง ทำอะไรเมื่อคืนว่าอย่างนั้น เรากำลังนั่งสมาธิ หลวงพ่อบอกว่าไปทำไปทำธุระเบา หลวงปู่มั่นก็เลยบอกว่ารู้ไหมว่าการทำลายสมาธิคนอื่นเนี่ยบาปเท่ากับการฆ่าช้างทั้งตัว ท่านว่าอย่างนั้นท่านเปรียบเทียบให้ฟัง หลวงพ่อก็เลยจำคำนั้นแล้วมาสอนลูกศิษย์ นะว่า เราไปทำลายสมาธิคนอื่นหมายถึงว่าการส่งเสริมสนับสนุนให้คนทำสมาธิเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่เมื่อเราไปรบกวนสมาธิคนเขานั่งสมาธิอยู่ไปรบกวนบาปเท่ากับการฆ่าช้างทั้งตัว ท่านเปรียบเทียบให้ฟัง ว่า ผลของมันหรือว่าสิ่งที่ทำลงไปมันยิ่งใหญ่เพราะว่าคนทำสมาธิเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ที่เขาปฏิบัติ พอเป็นเช่นนั้นท่านก็ได้ แนวทางการเขียน หลักสูตรสมาธิพอออกจากหลวงปู่มั่นมา สร้าง พระมหาเจดีย์วัดธรรมมงคล พอสร้างเสร็จในขณะที่สร้างกว่าจะสร้างได้ ทุนทรัพย์ก็ไม่มีเงินก็ไม่มีท่านเกิดอธิษฐานจิตเอาไว้ในใจว่า ถ้าเกิดสร้างพระมหาเจดีย์ที่วัดธรรมมงคลเสร็จแล้วข้าพเจ้าจะไปปฏิบัติเป็นพุทธบูชาที่พุทธคยาประเทศอินเดีย เป็นเวลาสามเดือนหรือว่าเก้าสิบวัน พอเดินทางไปที่พุทธคยาแล้ว ไม่รู้ไปฉันอะไร ท้องเสีย ถ่ายเป็นร้อยๆครั้งหลวงพ่อ หมอน เส้นประสาทก็ทับ ข้างหลังเนี่ย ก็เลยโอ้ปฏิบัติอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ถ้างั้นคงเอาชีวิตไม่รอดเพราะว่าท้องก็เสีย กระดูกทับเส้นประสาท ท่านก็เลยว่าปฏิบัติยังไงให้สมตามที่ตั้งใจเอาไว้คือมีแรงอธิษฐานเอาไว้ว่าจะถวายเป็นพุทธบูชาสามเดือนเก้าสิบวันจากปกติไปนั่งสมาธิที่ ประเทศอินที่ พุทธคยาเจดีย์พุทธคยาเนี่ยไปปฏิบัติวันละหนึ่งครั้งเข้าไปนั่งสมาธิ ที่พระเจดีย์พุทธคยาวันละหนึ่งครั้ง ก็เร่งความเพียรเอา ไป วันละสองครั้ง เช้าเย็น นั่งสมาธิใต้ต้นโพที่พุทธคยา นั่งสมาธิไปใบโพมันจะหล่นลงมาหน้าท่านหล่นลงมาใส่มือท่านท่านก็จะเก็บเอาไว้ ครั้งละใบครั้งละใบท่านก็จะเขียนวันที่เอาไว้ ใบโพนั้นก็ยังเก็บเป็นอนุสรณ์เอาไว้ที่เจดีย์วัดธรรมมงคล เพิ่มความเพียรจากจะไปสามเดือนเก้าสิบวัน ไปสี่สิบห้าวัน เพราะว่าปฏิบัติเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเร่งความเพียรเอา พอกลับมาวัดธรรมมงคล ก็จะขึ้นเชียงใหม่ ลาจากเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลบอกว่าใครจะดูแลวัดธรรมมงคลต่อ ก็เป็นเจ้าอาวาส ต่อไปหลวงพ่อจะตั้งใจไว้ตอนนั้นว่าท่านว่าจะไปละสังขารที่ ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่ามีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อว่าวัดเทพเจติยาจารย์ หมอให้ยาวอทาเลนแก้ปวดเนี่ยท่านบอกว่าเหมือนเข็มน่ะมาแทงร่างกายเนี่ยเป็นพันๆเล่มอ่ะมันเจ็บปวดถึงขนาดนั้น หมอให้ให้ยาวอทาเลนแก้ปวดเป็นพันๆเม็ดท่านบอกว่าไม่เอา เท เทลงชักโครกแล้วก็กดลงชักโครกท่านว่าอย่างนั้น ท่านว่าจะขึ้นไปปฏิบัติเอาเป็นธรรมโอสถปฏิบัติที่ วัดเทพเจติยาจารย์พอขึ้นไปถึงก็เดินขึ้นดอยอินทนนท์ทุกวันทุกวันขึ้นไปปฏิบัติที่ดอย หาย หายจากอาการป่วยแล้วก็เขียนหนังสือหลักสูตรครูสมาธิขึ้นมา ใช้เวลาห้าปีที่ดอยอินทนนท์ หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อย สี่สิบ ท่านก็สมาธินะมาสอนให้กับประชาชนเป็นครั้งแรกคือสมาธิขั้นพื้นฐานที่หลวงปู่มั่นว่า สอนตั้งแต่ขั้นเบื้องต้นว่าทำสมาธิเพื่ออะไร ทำสมาธิด้วยอิริยาบถวิธีการไหนบ้าง เรื่องของฌานเรื่องของญาณเรื่องของวิปัสสนาประโยชน์ของสมาธิสมาธิกับการควบคุมอารมณ์ เรื่องของสมถะวิปัสสนา จนถึงขั้นสูงก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้ ดังนั้นจึงเป็นหลักสูตรครูสมาธิขึ้นมาภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพจนถึงปัจจุบัน ดังนั้น ลูกศิษย์ลูกหาที่มาเรียน สมาธิก็จะได้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสมาธิที่เราได้ศึกษาปฏิบัตินี่ก็เป็นประโยชน์ในการฝึกฝนฝึกหัดพัฒนาใจของเรา แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรามีพลังจิตขึ้นมาได้เมื่อเรามีพลังจิตก็สามารถที่จะควบคุมจิตใจของตัวเองได้ เมื่อควบคุมจิตใจของตัวเองได้ อารมณ์ก็ดีหรือปัญหาก็ดีที่เข้ามา นานับประการก็สามารถที่จะยับยั้ง นะไม่ให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดเราไม่มีพลังจิตไม่มีสมาธิที่จะควบคุมใจของตัวเองเรื่องบางเรื่องแม้แต่ เพียงหัวไม้ขีดไฟก็เป็นอันตรายได้เป็นอันตรายต่อครอบครัวเป็นอันตรายต่อสังคมเป็นอันตรายต่อประเทศชาติและเป็นอันตรายต่อโลกแต่ถ้าเกิดเรามีพลังจิต แม้จะเรื่องใหญ่แค่ไหนก็สามารถที่จะยับยั้งด้วย ใจของเราที่มีพลังสามารถที่จะแก้ปัญหาได้สามารถที่จะคลี่คลายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเข้า เข้ามาปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตเราได้ ดังนั้น ลูกศิษย์ลูกหาใครที่เรียนสมาธิแล้วก็เป็น ส่วนหนึ่ง เป็นวิชาการหนึ่งเป็นองค์ความรู้หนึ่งเป็นวิธีการหนึ่งที่จะฝึกใจของตัวเองให้มีพลัง ส่วนใครที่ยังไม่ได้เรียน ก็ไปฝึกฝนหรือว่าศึกษาเรียนหลักสูตรสมาธิหรือว่าเรียนหลักสูตรครูสมาธิได้ ตามที่เราปรารถนาหรือว่าสาขาใกล้เคียงที่เราอยากจะศึกษาปฏิบัติเช่นมาศึกษาที่วัดศรีรัตนธรรมารามแล้วก็มีสาขาหนึ่งสี่สาม เรียนอาจารย์ก็สอนให้ฟรี ทุกสิ่งทุกอย่างดูแลให้ทุกอย่างนะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น เราใจเราเอาตัวเราเข้ามาศึกษาปฏิบัตินะบางคนบอกว่าไม่มีเวลาก็มาลองดูก่อน นะปฏิบัติดูก่อนพระอาจารย์ว่าตัวสมาธิตรงเนี้ยเป็นเป็นกลางหมายถึงว่าทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติได้ เมื่อเราปฏิบัติแล้วผลจากการฝึกฝนพัฒนาจิตของเราจะยิ่งขึ้นไป พระอาจารย์ไปอ่าน งานวิจัยของฝรั่งที่เขา ศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าคนไหนที่ทำสมาธิ สองเดือนเอาคนมาปฏิบัติสมาธิเนี่ย แปดสัปดาห์หรือว่าสองเดือนเขาว่าความจำความคิดโรคอัลไซเมอร์โรคอะไรต่างๆจะดีขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้ปฏิบัตินะความเครียดความจำการแก้ปัญหาอะไรทุกอย่างอันนี้ฝรั่งก็ทำงานวิจัย ดังนั้นหลวงพ่อสอนสมาธิครูสมาธิเนี่ยใช้เวลาหกเดือน มากกว่าสองเดือนแต่ว่าหกเดือนเมื่อคนมาปฏิบัติสมาธิครบหกเดือนแล้วเนี่ยว่าแต่ว่าประโยชน์จะเกิดขึ้นมากมาย มหาศาลแล้วหกเดือนเนี่ยก็จะเป็นอุปนิสัยปัจจัยของเราให้ปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ด้วยการปฏิบัติสมาธิ ดังนั้นก็ เชิญชวนทุกท่านมาประพฤติปฏิบัติ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าปฏิบัติสมาธิเพื่อให้เกิดประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปกับเราท่านทั้งหลายดังนั้นก็อนุโมทนากับ คณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้เดินทางมาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมารามก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละประกอบกิจการงานใดๆอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จ กับทุกท่านโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ